สัปดาห์สุดท้าย โค้ชอ๊อตตั้งเป้า วอลเลย์บอลสาวไทย ศึกเนชั่นลีก 2025 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ออกเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 3 กลุ่ม 8 ที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่สัปดาห์ 2 จะอยู่ร่วมกลุ่มกับสหรัฐอเมริกา เยอรมนี สาธารณรัฐโดมินิกันและแคนาดาที่ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเนื่องจากทุกทีมนั้นมีอันดับและผลงานเหนือกว่ามาก ซึ่งโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดใจถึงคู่แข่งในสนามนี้ว่า ในสัปดาห์ที่ 3 ถือเป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการที่จะได้เล่น VNL ในปีหน้าด้วย เป้าหมายเรายังคงเหมือนเดิม เราต้องการชนะอย่างน้อย 2 เกม ต้องการ 6 หรือ 5 คะแนน เราต้องการชัยชนะเราจะทำเต็มที่แต่ก็ไม่ง่าย ส่วนได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนอยากที่จะชนะเราได้ศึกษาคู่แข่งทั้งหมด 4 ทีมได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของทุกทีม เราได้โฟกัสเป็นพิเศษในเรื่องของการจบสกอร์ในช่วงแต้มที่ 20 ที่เรามีปัญหาในสนามก่อนๆ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย กล่าว สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย จะประเดิมสนามในสัปดาห์ที่ 3 วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 พบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:30 น.